เอาละสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Enderkiller อีกแล้ว ตอนนี้ก็จะมามาหารือในแชท เค เอ กันนะฮะ เออ ตอนนี้เราได้เจอคนคุณอาร์ตอีกแล้วนะฮะ อ้าว คุณอาร์ตครับ วันนี้มีชุดอะไรมาโชว์ครับ
โอ้สำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่มีชุดอะไรมาโชว์ครับ
ทำเสียงกล้วยเลยมึงไอสัตว์
เฮ้ยเหี้ยขายของอยู่ไอ้สัตว์ขายของ
ของอยู่เฮ้ยขายของอยู่เย็น
ขายของไอ้เหี้ยดิ เออเดี๋ยวด่าเดี๋ยวด่าเรื่องขายครีมด้วยเนี่ย add ไลน์กันเข้ามาลูก add ไลน์กันเข้ามา
<laughs> ไอ้หลังเข้ามา
เอาครับคุณโจ๊กครับ
เฮ้ยสสรุปมันเบอร์ใครวะ
เอาครับโชว์โชว์ชุดแรกก่อนครับนี่ครับชุดนี้นะครับบวกวิ่งแปดแสนนะครับผมกันกระสุนห้าสิบ
โอ้ยกูขอแปดสิบก็พอแล้ว
กันกระสุนนี่เกาะนี่เลเวลแปดนะฮะเกาะเกาะเลเวลแปดนะครับผมราคาที่ยี่สิบห้าบาทนะครับผม
บาเลตยิงเข้าหนึ่ง
หรือถ้าซื้อ ถ้าซื้อถาวรนี่เก้าสิบทูนะครับผมโอเคครับชุดต่อไปเชิญมาครับผม
เก้าสิบทูกันเลยทีเดียว
เวลาขายครับ
อ่านี่ครับ นี่ครับผมนี่ชุดต่อไปนะครับชุดสีขาวนี้นะครับใครๆก็บอกว่าเปิดกล่องก็จะได้อย่างนั้นอย่างนี้ครับไม่มีต่อไปครับหมดปัญหานั่นต่อไปครับท่านผู้ชมครับผมเอาละครับเพียงวันนี้ครับเติมเพียงแค่ห้าสิบบาทนะครับผมรับชุดของแม็กเบดไปเลยครับพร้อมปีกพร้อม พร้อมพร้อมเฮียอะไรวะข้างบนหัวเขาเรียกเฮียอะไรวะ
ไอ้
ไม่รู้ครับ
วงแหวน
เหี้ยพร้อมคุยอะไรเพื่อน
เออ
หมื่น
เฮ้ย
วงแหวน
นาทีไอสัตว์ออนไปดิเหี้ยของฟรีไอสัตว์
เฮ้ยกูถ่ายคลิปอยู่
เฮ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยโอ้โหหมื่นนาทีไม่ถาวรนี่ครับชุดนี้นะถาวรนะห้าสิบทูเท่านั้นนะครับบวกวิ่งแปดแสนเหมือนครับผม แล้วจุดที่พีคที่สุดนะครับ
แปดแสนกันเลยทีเดียว
เห็นข้างหลังผมนี่นะครับ
ลบแปดแปดลบแปดแปด
ข้างหลังผมไหมครับท่านผู้ชม
ไอตัวไอตัวเล็กสองตัวเนี่ยเหรอ
อ่าวิ่งบอกวิ่งนะฮะบอกวิ่งล้านแปดนะฮะกันกระสุนเลเวลแปดนะฮะ
โอ้โห
บวก
หลังแปด
แล้วก็แถมแถมกันโซเลเวลสิบห้าให้ด้วย
นี่ นี่เดอะแฟตยังยอมแพ้เนี่ย
กันโซเลเวลห้าด้วยนะ
เออ
กันโซสีอะไรครับ
เฮ้ยกันโซเลเวลสิบห้ากันแบบยิงออกมายิงออกมานี่เป็นแบบว่า
สิบห้าเหรอสีอะไร กันโซสีอะไรกันโซสีอะไร
งูนี่เลื้อยผ่านเลยกันโซสีสีแดงเลือดหมู
หังทั้งแม็ก
แดงเลือดหมู
เออ
ทั้งแม็ก
<laughs> เป็นยังไงวะ
เออ
ทั้งแม็ก
เอาแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแถมเดี๋ยวแถมปืนนี่ให้ด้วยครับแถมปืน
เออ
เอ็ม พี ห้า ให้ด้วยกระบอกหนึ่งนะครับ
ไออันนี้ปืนแรนะฮะ
เฮ้ยนี่ไม่ได้
อันนี้อันนี้ไม่
มัน
ธรรมดานะ
อันอันนี้ไม่ใช่ปืนเริ่ม
แจกอยู่แล้วสัตว์ประเด็นนะ
เฮ้ย
ต้นนะฮะ อันนี้ไม่ใช่ปืนเริ่มต้น
ไอสัตว์ เฮ้ยนี่ปืนบักปืนบักวิ่งเลยด้วยมึงดูดิวิ่งโคตรไวเลยเฮีย มึงดูวิ่งดิวิ่งโคตรไวเลยสัตว์ดูดิ
เออ ไอ้กูตามไม่ทันนะเฮ้ย
เออเนี่ยโหมึงดูดิวิ่งโคตรไวเลย
เฮ้ยกูว่านิดนึงแล้วแหละเพื่อนกูว่ามึงเริ่มป่วยแล้วแหละ
อะไรวะ เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ย
เอาครับผมสำหรับสำหรับวันนี้ครับเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมเดี๋ยว part หน้าผมพาไปดูโคตรมัมมี่นะครับผม
โหครับ
โคตรบะหมี่
ลงโรงพยาบาลบ้าป่ะครับเนี่ยช่วยมารับคนบ้าสามสี่คนนี้ดีครับ
ครับ
หมอครับช่วยมารับคนบ้าทีนะฮะ
ครับ อ่า
เออ
ครับผมอย่าลืมนะครับติดตามพวกเราด้วยครับ วงวงไฮโลโปรเจกต์นะฮะ
ไฮโลโปร
แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ
ครับผม
ผมต่ำ
แล้วไง
อ่า
ผมต่ำห้าร้อยครับ
ฝากฝากกด subscribe ด้วยนะฮะ เออ
เออฝากฝากกดฝากกดปักตะไคร้ด้วยนะฮะถ้าไม่จริงจะปักนะฮะ
จบ
เฮ้ยว่าไงเพื่อนแทงห้าร้อยเหรอแทงห้าร้อยวางเลยเพื่อนแทงห้าร้อยวางเลย
อ่า เดี๋ยวนะแล้วพนัน
โอเคมามามาไอสัตว์
มามามากู
ได้พนันได้
เอา
เปลี่ยนชื่อ
จับจับจับตำรวจ
ไอ้เหี้ย
มา
เออไอสัตว์เฮ้ยมึงมึงเอาสูงมึงเอาต่ำนี่อ่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนชื่อแล้วเว้ย
โอเคนะฮะเราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะ
ต่ำห้าร้อยเพื่อนต่ำห้าร้อยคูณห้า
เย้พี่
ขอบคุณครับ
นะไอสัตว์
พี่สวย